สวัสดีครับวันนี้แอดแมวมารีวิวชุดใหม่นะ ตอนนี้แอดแมวมีชุดใหม่แล้วก็คือชุด Set Savior เป็นชุดเซตสาย PVP เนาะที่ผมเคยรีวิวไป ตอนนี้ผมได้มาครบเซตละ ก็ตอนแรกผมใส่ Lone Wolf ถูกไหม Lone Wolf เนี่ยเพื่อรีด damage ในการลงดันใช่ไหมครับ แต่นี้คือ Savior เนี่ยข้อดีก็คือบอกว่า ทำให้สามารถใช้ยาได้บ่อยขึ้นนะ cooldown ยาลด 20%เนาะเมื่อเลือดมากกว่า 70%ก็คือจะได้ weapon damage กับ status damage นะ เมื่อเลือดต่ำกว่า 30%นะจะ auto heal ให้มันจะใช้ยาที่ต่ำที่สุดในกระเป๋าของเรา ก็คือยาที่ต่ำที่สุดของผมก็จะเป็น Quick Activator เนาะ ต่ำสุดแล้วไม่มีต่ำกว่านี้แล้วแหละผมว่า เนี่ย Quick นี่คือว่าต่ำสุดละ ไม่มีต่ำกว่านี้ละเอ้ยมีนี้อยู่ทิ้งหน่อย เราทิ้งเลยฮะ เราจะใช้ Quick เท่านั้น โอเคป่ะ เราใช้ Quick ฮะ แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะ หลังจากที่เราใช้ยา heal นะฮะ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็อึดขึ้น แล้วก็หายตัวได้ด้วย มาดูดิว่ามันจะหายตัวได้จริงเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ เมื่อเราใช้ยา heal นะฮะ มันจะทำให้เราหายตัวได้ เดี๋ยวผมขอกินยาแก้ sanity ก่อน โอเค ขอกินอาหารวิ่งเร็วหน่อยนะ มา เดี๋ยวเรามาลองใช้ยา heal ดูนะฮะ ว่ามันจะหายตัวได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวโดดลงไปข้างล่างก่อน สักครู่ มันเป็นชุดที่เรียกว่าเป็นชุดเอาตัวรอดแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเด้งเลือดให้ได้อะไรเงี้ยครับ ฟึบหายตัวได้โอ้ เข้าโหมดหายตัวได้ประมาณ2วินาที เรามันสายโจรน้อง damage อาจจะไม่ได้เยอะเท่า Lone Wolf เวลาลงดันหรือตีบอสนะฮะ damage อาจจะไม่เยอะเท่า แต่ว่าก็เป็นชุดที่ค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดีฮะ เพราะว่า มันใช้ยาได้บ่อย รวมทั้งเราอัพ skill Cradle เนี่ยเป็น Cradle Rapid Aid ด้วยนะฮะ ที่ทำให้ heal แรงขึ้น แล้วก็ เรียกว่าไงเดี๋ยว heal แรงขึ้น แล้วก็ลด cooldown เวลาในการ heal แล้วก็เราใส่เสื้อผ้ามันมี off mod ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ heal เนาะ มันจะมี mod ที่เกี่ยวกับ mod เสื้ออยู่ครับ ที่เป็น mod heal เนาะ เมื่อเราใช้ยา heal แล้วจะ buff นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวว่าว่างๆผมจะไปนั่งหาอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เลือดผมเห็นไหมจะสังเกตว่าเลือดเองเด้งเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ เลือดใช้มันใช้ยาเองอัตโนมัติเห็นไหมฮะ โดน damage ป้าบนี่ถึงก็ตายเลยคิดเลย ผมวิ่งเข้าไปตายเลย เดี๋ยวชุบตัวเองก่อน ชุบตัวเองเดี๋ยวดูนะว่ายามัน cooldown เร็วขนาดไหนเวลาใช้ชุดนี้ฮะ ผมจะฮิวเลือด ป๊าบ ปึ๊บดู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 เห็น cooldown ยาผมเปล่าดู cooldown ยาผมดิเห็น cooldown ยาผมเปล่า cooldown โคตรเร็ว นี่ผมใส่เป็น Quick Activator 12% เห็นปะรวม combo กับ skill เห็น skill ผมว่า skill ผมใช้เป็นอะไร reduce the cooldown of healing item by -30% and increase the healing effect บวก 15% นะฮะ แล้วก็มา combo กับชุดอีกนะฮะ ตอนทำให้เรา heal ได้ไวมากนะฮะ คือมัน spam heal ได้รัวๆ คือแทบจะเป็นอมตะได้เลยถ้าเกิดเล่นดีๆอะ ถึง damage เราอาจจะไม่แรง แต่ว่าคือเรา spam heal ได้เรื่อยๆครับ แบบ แป๊บแป๊บ heal แป๊บแป๊บ heal อะไรเงี้ย damage อาจจะไม่เวอร์มาก แต่เราเอาชีวิตรอดได้ดีขึ้นนะครับ ก็ผมว่าก็โอเคนะ ใช้ในตอน PVP ได้นะ แบบว่าเฮ้ยเราเหมือนจะตายเหมือนจะตาย แต่ก็แบบฮิวเลือดเด้งเลือดขึ้นมาได้ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นชุดที่ดีนะ ผมว่าก็ไม่แย่นะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเอาชุดนี้มาใส่เล่นได้นะ แต่ว่า damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านนะ ก็ต้องทำใจเรื่อง damage นิดนึงนะ ถ้าเกิดเมื่อเทียบกับลงดันแล้วเอา Lone Wolf มาใช้ แต่ว่าชุดนี้ก็คือเป็นชุดเอาชีวิตรอดนั่นเองแบบเฮ้ยมีเลือดเด้งตลอด เดี๋ยวเลือดเด้ง เดี๋ยวเลือดเด้ง ใช้ยาฮิวแล้วหายตัวได้ ลองดู หายตัว รับ หายตัวได้2 วิ <laughs> หายตัวได้2 วิ หายตัวแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะ2 วินาที ไม่นาน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะฮะ ทั้งหมด 4 ชิ้น ชิ้นละ 3,000 ก็ต้องเตรียมตังค์เตรียมเพชรไว้สัก 12,000 เพชร ก็รีวิวให้ดูแล้วนะ ถามว่าใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าตัวเอง หิวเลือดได้บ่อย รู้สึกเกรียน รู้สึกว่าอยากจะเอาไปใช้ใน PVP รู้สึกว่าถ้าเกิดเราโดนยิงมาแล้วยังไม่ตายในนัดเดียว อย่างน้อยกูก็ spam heal ได้ อะไรเงี้ย แล้วคือผมไม่ได้มีฮิวแค่อย่างเดียว ผมมีฮิวยาอันนี้แล้วใช่ไหมผมมี heal Stardust Regulator อีก โอ้โห บอกเลยว่า heal buff buff โอ้โห heal แบบ heal ตึ๊บๆเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับการ heal ว่าใช้ยา heal คือหายตัวได้อะ ลองคิดดูดิ เกรียนขนาดไหน ผมนี่วิ่งเลยฮะรับ รับ รับ ฮุบ ฮุบว้าเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว